ธรรมะ 5 ข้อเอาไว้เตือนตน 1. ใจสงบคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตเราเจอปัญหาทุกวัน แต่ถ้าใจไม่ไหว โลกทั้งใบก็สั่นคลอน จงฝึกใจให้สงบ แล้วจะเห็นทางออก แม้ในเรื่องที่คิดว่าไม่มีทางไป 2. ทำดีไม่ต้องดัง ทำบุญไม่ต้องโชว์ บุญแท้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องโพสต์ แต่เป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปแม้วันสุดท้ายของชีวิต ทำดีเพื่อใจ ไม่ใช่เพื่อใครเห็น 3. ปล่อยวางไม่ใช่แพ้ แต่คือชนะใจตัวเอง บางเรื่องเถียงไปก็ไม่มีคำตอบ บางคนเก็บไว้ในใจก็ดีแล้ว ปล่อยวางไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือเลือกสุขใจแทนทุกข์ซ้ำ 4. ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไป นอกจากสติ ทรัพย์สิน คนรัก เพื่อนฝูง มาแล้วก็ไป แต่สติอยู่กับเราทุกลมหายใจ ถ้าเราฝึกให้เป็น 5. คำว่าพอสั้นๆ แต่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต ถ้าใจรู้จักพอ ทุกอย่างก็พอดี พอดีใจ พอดีใช้ พอดีสุข คำว่าพอ คือคำที่พาคนพ้นทุกข์